เอาเสื้อแบรนด์เนมนะครับไปซักที่ร้านซักผ้าแล้วผลสุดท้ายบอกว่าเสื้อนั้นเสื้อสีตกใส่นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่เกิดที่จังหวัดนะครับขอนแก่นนะครับเกิดที่จังหวัดขอนแก่นก็มีคนคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่เอาเสื้อแบรนด์เนมนะครับแล้วก็ไปส่งให้กับร้านซักนะครับหลังจากที่ซักเสร็จแล้วก็บอกว่าเสื้อตัวเองนะครับเสื้อตัวเองเนี่ยเป็นสีตกใส่นะครับสีตกใส่ ก็เห็นว่าสีเนี่ยตกใสก็คือจากสีขาวกลายเป็นอีกสีหนึ่งนะครับกลายเป็นอีกสีหนึ่งก็เอามาเทียบให้เห็นชัดๆซึ่งผมก็มองแล้วก็เอ๊ะมันมีข้อพิรุธและข้อสังเกตใครอาจจะไม่ได้มองเหมือนผมและอาจจะมองเหมือนผมก็ลองมาวิเคราะห์ดูว่ามันใช่ไหมจากที่ผมมองเนี่ยนะครับที่ผมมองว่าเอ๊ะ ถ้าเสื้อคนเรานะครับเวลาไปซักรวมกับผ้าที่มีสีตกใส่ ทำไมถึงได้ตกใส่แบบนั้นทำไมถึงได้ตกใส่แบบนั้นอ่ะเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูภาพนะครับที่เขาบอกว่าเสื้อนะครับก่อนส่งไปแบบนี้หลังส่งไปแบบนี้แล้วเราลองมาดูว่ามันเป็นแบบไหน นี่แหละครับ มันคือเสื้อนะครับเห็นป่ะฮะเนี่ยแหละครับมันคือเสื้อที่เห็นป่ะว่าเขาบอกว่าอีตอนที่เขาก่อนที่เขาจะออกไปส่งนะครับเป็นเสื้อสีขาวนะครับเป็นเสื้อสีขาวแล้วกลับมาแล้วเป็นเสื้อสีหม่นคือคำถามคือผมอยากจะถามและอยากให้ทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าวันนี้คุณลองนึกสภาพนะครับว่าถ้าสมมุติว่าร้านซักเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ซักมืออยู่แล้วถูกต้องไหมฮะก็อาจจะซักเครื่องหรืออาจจะซักมือเป็น กระมังเดียวกันคุณลองนึกภาพนะครับว่าเวลาที่เสื้อสีสมมุติเสื้อเราเนี่ยนะครับสีที่ตกใส่มันจะตกใส่ก็คือตกใส่เป็นดวงดวงถูกต้องไหมฮะแต่ในภาพที่เราเห็นตอนนี้นะครับที่เราเห็นตอนนี้เห็นเปล่าว่าภาพของเสื้อสีที่เขาบอกว่ามันเป็นสีขาวแล้วมาตกมันเป็นอีกสีหนึ่งแต่ทำไมสีมันเสมอกันหมดเลย สีของไอ้เสื้อที่บอกว่าตกใส่เนี่ยทำไมสีเสมอกันเลยโหตกใส่แบบไหนอะ มันตกใส่แบบไหนทำไมสีถึงได้เสมอกันอย่างนั้นเพราะจากเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยถ้าผมเห็นการสีตกใส่เสื้อผมว่าสีตกใส่ก็เยอะแยะนะครับบางทีแฟนเอาไปซักรวมกันเงี้ยมันก็ตกใส่มันก็จะตกใส่เป็นดวงๆถูกต้องไหมฮะ แต่อันเนี้ยจากภาพที่เห็นนะเสื้อตัวที่เป็นสีขาวก็เป็นสีพื้นหมดเลยโอ้โหขาวหมดเลยแล้วเสื้อบอกว่าไอ้สีขาวนะโดนอีกสีนึงตกใส่แต่ เห็นสีที่ตกใส่ไหม เรียบกิ๊บ เป็นสีเดียวกันเลยเป็นสีเดียวกันเลย เอ๊ะในการตกใส่สีมันต้องเป็นหย่อมๆไม่ใช่เหรอครับอันนี้คือผมตั้งข้อสังเกตเลยว่า เหตุการณ์เนี้ย ร้านทำสีตกใส่จริงหรือไม่ใช่กันแน่ลองสังเกตที่ผ้าดีๆ เห็นไหมฮะ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ ภาพนั้นก็คือว่าเป็นภาพที่สีเห็นไหมฮะ สีของภาพน่ะในการตกใส่ผ้ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นหรือใครมีความเรื่องไงที่เรื่องของผ้าที่เชี่ยวชาญกันนั้นว่าผ้าสมมุติว่าถ้าซักผ้าสีนะครับกับผ้าสีขาวกับผ้าสีเวลาที่สีมันตกใส่กันมันสามารถทำให้เป็นสีเดียวกันขนาดนั้นเหมือนกับโอ้โหเป็นสีเดียวกันเลยของผ้า หรือมันเป็นแค่จุดๆเป็นหย่อมๆตรงนี้สีเข้มตรงนี้สีอ่อนตรงนี้สีอะไรเงี้ยมันคือมันอาจจะโดนทั้งตัวถูกต้องไหมแต่ตรงไหนที่อาจจะโดนเข้มตรงไหนจะโดนอ่อนหรือเปล่าหรือมันเป็นภาพตามที่เห็นอ่ะเราลองมาคอมเมนต์นะครับออกความคิดเห็นกันนะครับว่า คิดว่าสีตกใส่จริงหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่